Welcome to Wannik Akademy, a podcast about computer science and art. Now, here's your host, Worasait Suwannik.
สวัสดีครับ ใน EP นี้จะพูดถึงทักษะที่ใช้ในการทำ Data Science นะครับ ถ้าดูจากใน Episode Image นะครับ ก็จะเห็นว่ามีด้วยกันอยู่ 4 เรื่องนะครับ คือ Biz Com Stat แล้วก็ Proc นะครับคำว่า Biz ย่อมาจาก Business นะครับ หรือว่าธุรกิจนะครับ ข้อ 2 คือ Com นะครับ ก็คือ Communication นะครับ หรือว่าการสื่อสาร แล้วก็อันที่ 3 คือ Stat นะครับ หรือว่า Statistics นะครับ ก็คือสถิตินั่นเองนะครับ อันที่ 4 Proc คือ Programming นะครับ การเขียนโปรแกรมนะครับ ก็มีด้วยกันอยู่ 4 ทักษะที่ใช้ในการทำ Data Science นะครับ อันนี้ก็จะ based on มาจาก Venn diagram ของคุณ Stephan Kolassa นะครับ ที่โพสต์ตอบไว้ในเว็บไซต์ Stack Exchange นะครับ เดี๋ยวลิงก์อันนี้ผมจะใส่ไว้ใน description นะครับ ก็เนื่องจากว่าต้นฉบับเนี่ยครับเป็น Venn diagram นะครับ ซึ่งมีด้วยกันอยู่ 4 เรื่องนะครับ เป็นตามนี้นะครับ Biz Com แล้วก็ Stat แล้วก็ Programming นะครับ ซึ่งก็จะมีเรื่องของการ intersect กันนะครับ ระหว่าง 4 เรื่องนี้นะครับ แต่ว่าบางทีก็คิดว่าจะดูยากนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานำ3เรื่องมา intersect รวมกันนะครับ คือแน่นอนว่าถ้าเกิดนำ4เรื่องนี้มารวมกันนะครับ intersect กันทั้งหมดนะครับ ก็จะกลายเป็น Data Science นะครับ แต่ถ้าเกิดว่านำ3เรื่องมา intersect กันนะครับ ก็จะถ้าดูใน Venn diagram ก็บางทีอาจจะดูยากนิดหนึ่งนะครับ ผมเลยสรุปมาเป็นตารางนะครับ ตารางนี้ก็หมายถึงว่าถ้านำ2ทักษะนะครับ มา intersect กันนะครับ คือมีอยู่ 2 ทักษะนะครับ จะเรียกคนในกลุ่มเหล่านี้ว่าอะไรนะครับ ก็มาดูทีละคู่นะครับ ก็เริ่มต้นจาก มุมบนด้านซ้ายมือก่อนนะครับ ธุรกิจกับธุรกิจนะครับ ก็คือเป็น pure ธุรกิจล้วนๆนะครับ ก็ได้แก่นักบัญชีนะครับ อันที่2นะครับ ถัดไปนะครับ ก็คือธุรกิจกับทักษะในการสื่อสารนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของเซลล์นะครับ การขายนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ ธุรกิจกับ stat นะครับ อันนี้เขียนว่าเป็น number cruncher นะครับ ก็หมายถึงนักวิเคราะห์ธุรกิจนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับ Biz กับ Programming นะครับ ก็คือเรื่องของการนำ IT เข้ามาใช้นะครับ ในการทำธุรกิจนะครับ คราวนี้อีกแถวหนึ่งนะครับก็คือ communication นะหรือการสื่อสารนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น communication กับ communication ก็คือเป็น pure communication นะครับ อันนี้ก็ได้แก่นิเทศศาสตร์นะครับ หรือว่าคนที่เป็นพิธีกรเป็นดีเจนะครับ ก็จะมีทักษะในการสื่อสารที่สูงมากนะครับ ถัดไปนะครับ communication กับ stat นะครับ อันนี้ก็เขียนไว้ว่าเป็น stat professor นะครับ เป็นอาจารย์สอนวิชาสถิตินะครับ ซึ่งมีความสามารถในการที่จะสื่อสารหรือว่าสอนเรื่องของสถิติให้คนอื่นฟังได้นะครับ อันนี้ก็จะหมายถึงเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้นะครับ ที่มีการเล่าเรื่องของสถิติให้ฟังน่าสนใจได้นะครับ เมื่อก่อนก็ฟังมานะครับว่าทำอย่างไรเนี่ยถึงจะทำให้คณิตศาสตร์เนี่ยน่าสนใจนะครับ ก็ต้องเป็นโจทย์นะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวของผู้เรียนนะครับ เป็นโจทย์ที่มันมีเหมือนกับเป็นเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่จะสร้างความสนใจให้กับเขาได้นะครับ ถัดไปนะครับ communication กับ programming นะครับ ในตารางเขียนว่าเป็น CS Professor นะครับ เป็นอาจารย์สอน Computer Science นั่นเองนะครับ ซึ่งก็คล้ายกันนะครับ ก็จะหมายถึงยูทูบเบอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าคนที่สามารถที่จะสื่อสารในเรื่องของ Programming ได้อย่างน่าสนใจได้นะครับ อีกแถวหนึ่งนะครับก็คือ Stat กับ Stat นะครับ ก็คือ Pure Stat เลยนะครับ ก็หมายถึงคนที่หลงรักในข้อมูลนะครับ ก็ผมใส่เป็นรูปของหัวใจไว้นะครับ ถัดไปนะครับ Stat กับ Programming นะครับ หมายถึงคนที่รู้เรื่อง Stat ด้วยนะครับ แล้วก็เขียนโปรแกรมเป็นด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ใช้ภาษา R นะครับ ภาษา R ก็เป็นภาษาหนึ่งที่นิยมมากในการทำ Data Science นะครับ อีกภาษาหนึ่งคือภาษา Python นะครับ สุดท้ายนะครับ Programming เพียวๆนะครับ ก็คือ Hacker นั่นเองนะครับ ครับก็สรุปนะครับ 4 ทักษะที่ใช้ในการทำ Data Science นะครับ 1 คือธุรกิจนะครับ 2 คือการสื่อสาร 3 คือสถิติ 4 คือการเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ ผมพูดไป 3 เรื่องนะครับ ก็คือธุรกิจ หรือว่า Domain Expertise นะครับ อันที่ 2 คือ Stat และก็ Math นะครับ อันที่ 3 คือ Programming นะครับ ซึ่งใน EP นี้ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของการสื่อสารนะครับ ซึ่งอาจจะหมายถึงเรื่องของการเล่าเรื่องนะครับ storytelling นะครับ เรื่องของการที่จะโน้มน้าวหรือว่าขอ action ได้นะครับว่าเนี่ย present ไปแล้วนะครับ แล้วก็สรุปว่าเนี่ยต้องการจะได้ action อะไรจากผู้ฟังนะครับ แล้วก็การสื่อสารในที่นี้นะครับ ก็หมายถึงการเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขให้กับผู้ฟังนะครับ ได้ฟังอย่างง่าย ๆนะครับ จากข้อมูลดิบที่มีปริมาณมหาศาลนะครับ ก็มาสรุปให้เป็นตัวเลขไม่กี่ตัวนะครับ หรือว่าสรุปมาเป็นกราฟแบบต่างๆนะครับ กราฟแท่งกราฟเส้นนะครับ หรือว่าเป็นแผนที่นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็น visualization แบบต่างๆ นั่นเองนะครับ ให้ผู้ฟังได้เห็นภาพมากขึ้นแล้วก็ให้เข้าใจนะครับ หรือว่าสามารถที่จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิด action บางอย่างได้นะครับ ก็หวังว่า EP นี้คงเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ